สวัสดีค่ะ พบกับแม่หมอล้านดวงพากินอีกเช่นเคยนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาในหัวข้อที่ว่า มีคนคิดถึงคุณ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนทางไกลนะคะ คนที่เขากับคุณน่ะ นานๆเจอกันเนาะหรือว่าต้องมีการเดินทางอ่ะนะ หรือว่าไม่ใช่ว่าการที่จะเจอกันอ่ะไม่ใช่เรื่องง่ายนะอาจจะเป็นคนทางไกลนะคะ คนที่ทำงานเกี่ยวกับการเดินทางหรือทำงานอะไรที่มันไม่ค่อยได้อยู่กับที่ หรือคนคนนี้อายุเยอะมากๆนะคะ อาจจะเป็นต่างชาติด้วยก็ได้เนาะ เป็นคนที่คุณรู้สึกว่า คุณไม่คิดว่าจะเจอเขาอ่ะแต่ก็ได้เจอเนาะ เป็นคนที่สำหรับใครบางคนนะมันเป็นเนื้อคู่กันด้วยนะคะ มันเป็นคนที่คุณกับเขาอ่ะ ต่างคนต่างเขาเรียกอะไรอ่ะมันเป็นความต่างกันด้วยนะบางคนอ่ะไม่ใช่ต่างกันที่เชื้อชาติต่างกันที่ความเป็นอยู่ต่างกันที่อะไรหลายๆอย่างบางคนแบบ เขาเรียกอะไรอ่ะ อายุต่างกันมากๆเลยอ่ะนะอาจจะเคยผ่านการแต่งงานมาแล้วก็ได้นะคะอาจจะเป็นทั้งคุณและเขาเนาะ ไม่คิดว่าจะได้เจอก็ได้เจอนะคนคนเนี้ยเนาะเป็นคนที่คุณกับเขาตัดกันไม่ขาดนะมันเป็นความสัมพันธ์ที่ มันมีการคิดถึงอ่ะนะมันมีความต้องการอ่ะนะตัดหลายครั้งแล้วก็ได้เนาะแต่มันยังรู้สึกว่าโหยหานะ สำหรับใครบางคนน่ะ จะได้รับเขาเรียกอะไรนะจะมีคนทางไกลเดินทางมาหานะคะหรือคนที่คุณรู้สึกว่าคุณอยากจะตัดเขามากๆเลยอ่ะนะคนคนนี้อยากจะตัดเขาแต่ตัดไม่ได้นะ มันยังต้องเจอกันนะมันยังต้องมีความผูกพันมันยังต้องมีความเกี่ยวข้องกันน่ะนะคะคนคนนี้นะคนคนนี้เขาก็รู้สึกว่า เขาก็ลืมคุณไม่ได้เหมือนกันนะถ้าคุณกับเขาห่างกันหรือทะเลาะกันหรือไกลกันนะหรือจบกันเนาะบางคนอ่ะแต่เขาก็รู้สึกว่า อยากมาเจอคุณตลอดเวลาน่ะนะยังมันรู้สึกว่า มันมีความผูกพันกับคุณมากๆเลยอ่ะเนาะมันเจอกันปุ๊บมันเหมือนพรหมลิขิตเลยอ่ะนะคุณสองคนอ่ะ แม่หมอว่าถ้าคุณอยากตัดใครบางคนอ่ะบางทีก็ยังตัดไม่ได้นะคะ ยังมีโอกาสที่จะเจอกันอีกนะบางคนอาจจะเจอกันเร็วๆนี้ก็ได้นะคะ บางคนอาจจะ เขาเรียกอะไรอ่ะบางคนอาจจะต่างวัยหรือเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายบางคนอาจจะมีเขาเรียกอะไรอาจจะมีฐานะมากๆเลยอ่ะนะ คนคนนี้ทำงานอะไรที่มันไม่ค่อยได้อยู่กับที่ด้วยเนาะ ทำงานอะไรที่มันต้องเดินทางอ่ะบางคนมีประสบการณ์สูงมากๆเลยอ่ะคนคนนี้เขาเป็นคนเก่งนะ เป็นคนเก่งแต่ดูดีอ่ะนะอาจจะเป็นต่างชาติหรือ คนที่มีความต่างกับคุณมากๆเลยอ่ะ คุณกับเขาอ่ะยังไงก็ต้องได้เจอกันเนาะ ขนาดบางคนอายุเยอะอายุต่างกันมากๆหรือไปแต่งงานมีครอบครัวแล้วอะไรประมาณเนี้ยนะ แต่ก็เขาเรียกอะไรอ่ะมันเคยมีบุญสัมพันธ์กันนะสำหรับใครบางคนเป็นเนื้อคู่กันด้วยนะคะมันตัดกันไม่ขาดนะ หรือสำหรับใครบางคนอ่ะอาจจะมาในตอนที่ไม่พร้อมก็ได้นะแต่ว่าเขารู้สึกว่า คุณเป็นคนที่ใช่นะ คุณเป็นคนที่ใช่สำหรับเขามันคุยกันถูกคออ่ะเนาะมันเข้ากันได้นะมันเจอแล้วมันอยากจะเจออีกนะมันเขารู้สึกว่าเขาวนเวียนอ่ะนะวนเวียนคิดถึงแต่เรื่องของคุณอ่ะ นะอยากเจอคิดถึงตลอดเวลาบางคนตัดกันหลายครั้งแล้วหลายรอบแล้วก็ตัดกันไม่ได้นะคะ มันมีความผูกพันมากๆนะ ถ้าไม่ใช่อายุต่างวัยก็อาจจะเป็นพลังงานของพ่อม่ายแม่ม่ายนะ หรือเคยผ่านการแต่งงานมาแล้วนะ ถ้าเป็นคนโสดที่ไม่ได้เคยผ่านการแต่งงานคนคนนี้ก็ แบบเขาเรียกอะไรนะ มีประสบการณ์เกี่ยวกับความรักมาเยอะนะแต่ถ้ายังไม่แต่งงานนะเขาผ่านเรื่องราวอะไรมาหลากหลายรูปแบบนะมีประสบการณ์สูงนะเก่ง คนคนนี้สามารถผ่านร้อนผ่านหนาวนะเดินทางมาทุกที่แล้วก็ได้นะสำหรับใครบางคนเขาอาจจะคุณกับเขาน่าจะไม่ได้อยู่ใกล้กันนะ บางคนอ่ะนะ บางคนอาจจะอยู่ไกลกันหรือต่างกันมากๆเลยอ่ะ คนคนนี้เขาหลงเสน่ห์คุณนะ คุณอยู่ในหัวเขาตลอดเวลาน่ะนะ เป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆนะคนคนนี้ เขารู้สึกว่าอาจจะเป็นความรู้สึกที่เขามีต่อคุณก็ได้เนาะเขารู้สึกว่าเขาเอาคุณออกจากหัวไม่ได้อะ <laughs> คุณมีเสน่ห์อะ เขารู้สึกว่าคุณมีความลับกับเขาอ่ะอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ต่างคนต่างตกหลุมรักกันก็ได้เนาะแต่มันยังเปิดเผยไม่ได้นะ อาจจะเป็นความสัมพันธ์ลับๆก็ได้เนาะหรือเป็นความสัมพันธ์ที่ มันต่างคนต่างไม่พร้อมก็ได้นะคะมาเจอกันเนาะคุณสองคนอะนะแม่หมอว่า คนคนนี้เขารู้สึกว่า บางทีคุณก็ดูเขาเรียกอะไรอะดูลึกลับเนาะ เขารู้สึกว่าเขาไม่แน่ใจว่าคุณมีคน รักแล้วหรือยังคุณมีใครแล้วหรือยังนะบางทีคุณก็หายไปบางทีคุณก็เงียบหรือเขาก็ได้เนาะ บางทีเขาอาจจะหายไปอะไรประมาณนี้แต่อยู่ๆก็มาอะไรประมาณนี้เนาะจนทำให้คุณรู้สึกว่าคุณสับสนก็ได้เนาะคุณก็ยังตัดเขาไม่ได้เนาะทั้งคุณและเขาอ่ะต่างคนต่างรอต่างคนต่างตกหลุมรักกันต่างคนต่างอยู่ในใจอยู่ในหัวคิดอะไรประมาณนี้นะ คนคนนี้เขารู้สึกว่าคุณมีเสน่ห์ต่อใจเขามากๆเลยอ่ะ มันมีแรงดึงดูดมันมีความปรารถนาน่ะนะมันอยากเข้าใกล้มันอยากเข้าหามันอยากบอกรักบอกคิดถึงอะไรประมาณเนี้ยแต่ก็ไม่กล้านะคนคนเนี้ย เขาอาจจะรู้สึกว่า คุณดูไม่เปิดเผยกับเขามากอะไรประมาณเนี้ยจนเขาดูไม่ออกอะว่าคุณอะชอบเขาจริงๆไหม แต่คนคนนี้เขารู้สึกว่า คุณดูดีอะเนาะแต่เขาก็เลยรู้สึกว่าคุณน่าจะมีใครแน่ๆเลยอะไรประมาณนี้คุณน่าจะไม่ว่างนะอะไรประมาณนี้มีแฟนแล้วแน่ๆนะบางคนเป็นต่างวัยกันมากๆเลยนะ คนที่ทะเลาะกันอ่ะนะ เขาอยากจะง้อคุณนะคนคนนี้ อยากจะง้ออยากจะเดินทางมาหาอยากจะบอกรักอยากจะบอกความรู้สึกนะ อยากจะพูดกับคุณแม่หมอว่าคนคนนี้มีเสน่ห์นะ คนคนนี้มีเสน่ห์ค่อนข้างดูแบบดูดีดูเจ้าชู้ดูกรุ้มกริ่มนะ ข้างนอกเขาจะดูไม่ค่อยหวานนะแต่เขาดูมีเสน่ห์นะแต่งตัวดีนะเป็นคนทางไกลก็ได้นะ อยากจะมาบอกความรู้สึกถ้าคนที่โกรธกันง้อกันอ่ะโอ๊ยไม่ใช่ถ้าคนที่โกรธกันทะเลาะกันอ่ะเร็วๆนี้นะคุณไม่ต้องกลัวเลยคุณจะได้รับการง้อนะคนคนนี้มาง้อคุณแน่ๆนะแต่เขาไม่รู้สึกแต่เขารู้สึกว่า คุณหายโกรธเขาหรือยังคุณหายงอนเขาหรือยังอะไรประมาณนี้นะ มันเป็นคนไกลนะ อยากเดินทางมาหาหรือมีคนอยากเข้าหาคุณก็ได้นะอยากเข้ามาจีบแต่ไม่กล้านะมีคนสนใจคุณนะคนคนนี้ดูดีนะ เป็นคนผิวขาวนะเป็นคนที่พูดจาดี นะ แต่งตัวดีด้วยนะแต่ภายนอกเขาอาจจะดูไม่หวานนะแต่ว่า ถือถ้วยอ่ะเขาจะบอกความรู้สึกเฉพาะคนที่เขาชอบจริงๆนะ ดูดีอ่ะเป็นคนผิวขาวก็ได้เป็นคนทางไกลก็ได้นะทำงานอะไรที่มันต้องเดินทางก็ได้นะ โอ้ถ้าเขาได้พูดถ้าเขาได้ชอบใครอ่ะคนหลงเสน่ห์เขาเนาะอยู่ที่ว่าเขาจะพูดจะบอกความรู้สึกกับเขากับใครไหมอะไรประมาณเนี้ยแต่คนคนเนี้ย ไม่ค่อยที่จะเปิดปากบอกความรู้สึกกับใครง่ายๆนะเขาค่อนข้างจะขี้อายก็ได้นะแต่คนคนนี้เขารู้สึกว่าอยากจะมาง้อคุณน่ะนะ อยากเดินทางมาหาแม่หมอว่าเร็วๆนี้จะมีคนไกลเดินทางมาง้อจะมีคนไกลเดินทางมาหานะ หรือคุณจะได้พบรักเร็วๆนี้นะจะมีคนเข้ามาจีบ เขากล้ากล้ากลัวกลัวไม่แน่ใจว่าคุณจะชอบเขาไหมเป็น เป็นต่างวัยกันมากๆเลยอะนะบางคนอยู่ไกลกันนะ บางคนทะเลาะกันก็ได้นะทะเลาะกันเดี๋ยวก็จะมีคนมาง้อไม่ต้องกลัวนะ ถ้าคุณรู้สึกว่าเขาหายไปเดี๋ยวก็มานะคนคนนี้มาง้อคุณแน่ๆเร็วๆนี้แหละแม่หมอว่าหรือจะมีคนเข้ามาจีบเข้ามาบอกรักคุณนะ คนคนนี้ คุณไปวนเวียนอยู่กับเขาอยู่ในหัวเขาตลอดเวลานะ เขารู้สึกว่าเขาไม่รู้เป็นไรอ่ะภาพคุณมันอยู่ในหัวเขาตลอด <laughs> เขาตัดคุณไม่ได้แสดงว่าเขาตกหลุมรักคุณนะเนี่ยคนคนนี้มีคนแอบรักคุณนะ อาจจะเป็นทั้งคุณและเขานะตอนเนี้ย อาจจะกำลังเป็นความสัมพันธ์ที่มันยังเปิดเผยไม่ได้นะแต่ว่า มันต่างคนต่างชอบกันต่างคนต่างมีความรู้สึกดีๆให้กันน่ะนะคนคนเนี้ย อยากช่วยเหลือคุณเนาะ คนคนนี้เขาตกหลุมรักคุณนะเนี่ย แต่เขาอาจจะไม่ว่างแล้วก็ได้เนาะเขาอาจจะไม่พร้อมก็ได้นะคนคนนี้นะแต่ว่าเขารู้สึกว่าเขาชอบคุณมากๆ แสดงว่าต้องมีคนทะเลาะกันแน่ๆนะ คนคนนี้ เขารู้สึกว่าเขาอยู่กับคุณนะเขาแฮปปี้นะเขามีความสุขที่สุด นะอยู่กับคุณแล้วมันเฮฮาปาร์ตี้อะนะมันอาจจะเคยเป็นเพื่อนในกลุ่มในแก๊งหรือว่าเป็นคนที่เคยเขาเรียกอะไรอะเคยไปดื่มกินหรือเคยเจอกันก็ได้เนาะเคยเจอกันแล้วก็ได้นะคะเพราะว่าเขารู้สึกว่าคุยกับคุณแล้วมันมีความสุขมันสนุกสนานอ่ะอยากได้คุณเป็นแฟนอ่ะนะ อยากจะเจอคุณสำหรับใครบางคนก็อยากจะง้อนะ อยากจะชวนไปดื่มไปดริ้งไปกินข้าวอะไรประมาณเนี้ยอยากให้คืนดีกันนั่นแหละนะ เขาไม่อยากให้คุณทะเลาะกับเขาอาจจะเคยเป็นความสัมพันธ์ที่ ไม่ชัดเจนก็ได้เนาะอาจจะเคยเป็นความสัมพันธ์ที่มันมากกว่าหนึ่งก็ได้เนาะหรือความสัมพันธ์เนี่ย นะมันต้องตัดสินใจเลือกมันอยู่ในระหว่างเลือกก็ได้เนาะคนคนเนี้ย หรือคนคนนี้ไม่อยากให้คุณโกรธเขานะ ดีกันไหมอะไรประมาณนี้เนาะ แสดงว่าเขาอาจจะเป็นคนที่ชอบดื่มชอบกินชอบสังสรรค์ชอบเฮฮาปาร์ตี้ก็ได้เนาะชอบที่จะมีความสุขอ่ะคนคนนี้บางคนที่เขามีอายุเยอะแล้วหรือผ่านอะไรมาเยอะๆแล้วอ่ะ เขาไม่อยากที่จะเครียดไม่อยากที่จะ ปล่อยเวลาให้มันผ่านไปอ่ะเนาะอยากจะทำชีวิตให้มันมีความสุขเนาะอยากให้คุณกับเขาอ่ะ ไม่ต้องทะเลาะกันได้ไหมไม่ต้องงอนกันได้ไหมอะไรประมาณเนี้ยมาคืนดีกันได้ไหมมาเจอกันหน่อยได้ไหมคนคนนี้อยากจะคืนดีเนาะ อยากจะคืนดีเป็นไปได้เขาอยากจะแต่งงานกับคุณนะคนคนเนี้ย แม่หมอว่าถ้าเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายคนคนนี้ชอบคุณจริงๆนะ ถ้าเขาไม่ได้ติดพันธะหรือคุณติดพันธะอะไรประมาณเนี้ยเขาชอบคุณจริงๆนะอยากจะขอคุณแต่งงานเลยแหละหรือว่าแม่หมอว่าถ้าคนโสดจริงๆอ่ะนะคุณเขาอยากจะคบอยากจะดูใจอยากจะเรียนรู้นะอยากจะขอคุณแต่งงานอยากจะขอคุณมั่นหมาย นะแม่หมอว่า หรืออยากจะดูใจคุณไปสักพักอ่ะคุณเขารู้สึกว่าคุณกับเขาอ่ะ เข้ากันดีนะเป็นคนที่ใช่พูดกันถูกคออะไรประมาณเนี้ยนะ แต่มันยังรู้สึกว่าคุณยังไม่เปิดเผยอ่ะยังมีอะไรที่คุณปิดบังเขาอ่ะนะแต่การพูดการเข้าหากันการเจอกันอ่ะ มันลงตัวทุกอย่างเลยมัน smooth มันเข้ากันได้นะ แต่เขายังรู้สึกว่าคุณยังมีอะไรปิดบังเขาอ่ะ คุณยังมีความลับกับเขาอะไรประมาณเนี้ยนะคนคนเนี้ย คุณกับเขาน่าจะนิ่งกันน่ะน่าจะเงียบนะเขารู้สึกว่าถ้าเขาติดต่อคุณมาน่ะ นะ คุณยังจะคุยกับเขาไหมหรือคุณมีใครคุยแล้วหรือยังนะคุณอาจจะมีคนเข้าหาเยอะหรือคุณมีคนคุยเยอะก็ได้เขารู้สึกนะคุณคนเนี้ย มีธาตุไฟเนาะเมษสิงห์ธนู แล้วก็มีนพิจิกกรกฎนะลมเมถุนตุลกุมนะคนคนเนี้ย ความสัมพันธ์เนี่ยมันรอการพูดคุยกันรอเจอกันรอเคลียร์กันก็ได้เนาะ อาจจะคุยกันทางออนไลน์นะอาจจะติดต่อกันเรื่องงานก็ได้นะ เขารู้สึกว่าคุณไม่สนใจเขาเลยอ่ะ เขารู้สึกว่ามีคนเข้าหาคุณเยอะมีคนชอบคุณเยอะคุณอาจจะกำลังคุยกับใครหลายๆคนอยู่ก็ได้นะ หรือคุณอาจจะไม่ค่อยว่างก็ได้เนาะ คุณอาจจะทำงานอะไรที่แบบ ที่มันต้องติดต่อประสานงานหรือทำงานอะไรที่มันแบบไม่ค่อยว่างอะไรประมาณเนี้ยนะคนคนนี้เขาอยากจะคุยกับคุณเนาะ อยากจะคุยกับคุณอ่ะยังตัดคุณไม่ได้ ยังตัดคุณไม่ได้เขายังไม่รู้ว่าคุณยังรอเขาอยู่ไหมยังต้องการเขาอยู่ไหมที่เงียบกันไปอะไรประมาณนี้ถ้าติดต่อกันมาน่ะคุณยังจะคุยกับเขาอยู่ไหมอะไรประมาณเนี้ย ความสัมพันธ์เนี่ยมันอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่มากกว่าหนึ่งก็ได้เนาะ มันอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่มันยังคาราคาซังกันมากๆเลยอะนะคนคนเนี้ย เป็นความสัมพันธ์ที่เขารู้สึกว่าเขาตัดคุณไม่ได้โอ้ High Priestess Devil แสดงว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่มันผูกพันกันเนาะ เขาอยากจะบอกคุณว่าเขาแบบชอบคุณมากๆเลยอะแต่ไม่รู้จะทำยังไงอะนะ ที่จะให้คุณอยู่กับเขา ที่จะให้คุณไม่ไปไหนอะไรประมาณเนี้ยคนคนนี้ต่างวัยกับคุณด้วยก็ได้เนาะ ต่างวัยมากๆเลยอะเขามีอำนาจนะมีเสน่ห์คนคนนี้ คนคนนี้เขามีเสน่ห์นะ ความสัมพันธ์เนี่ยมันต้องมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่เปิดเผยความจริงอะนะมันยังมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ปิดบังอยู่นะ เขารู้สึกว่าคุณยังมีพันธะอยู่ก็ได้หรือเขาก็ได้เนาะ เขาอาจจะให้ความชัดเจนอาจจะให้ เขาเรียกอะไรอะถ้าเขาโสดถ้าเขาไม่จริงๆอะเขาก็อาจจะมีพันธะอะไรที่มันยังรอเคลียร์หรือ มีลูกหรือมีเรื่องหนี้สินหรือมีเรื่องอะไรหลายๆอย่างก็ได้เนาะ ที่เขายังต้องจัดการที่เขายังต้องส่งเสียอะไรประมาณนี้บางคนมีลูกติดอะไรประมาณนี้นะ ความสัมพันธ์เนี่ยตัดกันไม่ได้นะคุณสองคนอ่ะถ้าใครอยากเลิกแม่หมอว่ายังเลิกกันไม่ได้เนาะ ยังคาราคาซังมากๆเลยอ่ะ ยังตัดกันไม่ได้นะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนทางไกลนะคะ เป็นคนที่ คุณกับเขาอ่ะ มันมีระยะห่างมันมีระยะทางอ่ะเขาอยู่กับคุณแล้วมันมีความสุขแสดงว่าคุณเป็นคนที่ บางอารมณ์คุณก็เงียบบางอารมณ์คุณก็ไม่เปิดเผยอ่ะนะคุณเป็นคนที่เฮฮาปาร์ตี้ก็ได้เนาะ อยู่ระหว่างเลือกอยู่ระหว่างตัดสินใจก็ได้เนาะ สำหรับใครบางคนก็ คุณเดี๋ยวนะ Justice ความรู้สึกที่เขามีต่อคุณโอ้ คนคนนี้เขารู้สึกว่า อาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเรียกร้องความชัดเจนอ่ะเนาะเรียกร้องความเป็นธรรมก็ได้เนาะ อาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งแต่งงานแล้วก็ได้นะคะ เขาอาจจะให้ความชัดเจนอาจจะให้ความเป็นธรรมกับคุณไม่ได้ก็ได้ถ้ามันเป็นคนโสด จริงๆหรือเป็นพ่อม่ายไม่มีพันธะจริงคุณจะได้แต่งงานนะเนี่ย แต่ถ้าคนที่ยังเขาเรียกอะไรอ่ะคนที่ยังไม่โสดเขาอาจจะรอเคลียร์ก็ได้เนาะ อาจจะรอเคลียร์แต่คุณอาจจะต้องรอนานหน่อยนะคะ <laughs> หรือว่าเขารู้สึกว่าเขาอยากจะให้ความชัดเจนกับคุณอ่ะเนาะแต่ว่า คุณก็ต้องรออ่ะนะคนคนนี้ หรือเขารู้สึกว่าคุณตัดเขาคุณไม่ยอมเขาอะนะ คุณไม่ยอมเขาเรียกอะไรอะถ้ามันเป็นความไม่ชัดเจนอะเขารู้สึกว่าคุณไม่ยอมแน่ๆนะ คนคนนี้รู้สึกว่าคุณเด็ดขาดกับเขามากๆเลย Justice ราศีตุลนะ Devil ราศีมังกร เมษสิงห์ธนูถ้วยก็มีมีนพิจิกกรกฎนะไม้เท้าเมษสิงห์ธนู คนคนนี้เป็นคนต่างวัยกับคุณแน่ๆนะ เขารู้สึกว่าเขาไม่อยากให้คุณเงียบแบบนี้อยากจะเจออยากจะกอดอยากจะบอกความรู้สึกมันต้องการมากๆเลยอ่ะแต่มันไม่รู้จะทำยังไงบางคนบล็อกกันด้วยนะคะบางคนเงียบกันไปห่างกันไปไกลกันมากๆเลยแต่อยู่ในระหว่างชั่งใจอ่ะยังตัดกันไม่ได้ไพ่ยังไม่มีจบเลยอ่ะยังอยู่ในระหว่างชั่งใจยังอยู่ในระหว่างที่จะกลับมานะ คนคนนี้อยู่ในระหว่างชั่งใจจะทำยังไงดีจะเข้าหาคุณดีไหมถ้าเข้ามาคุณยังจะ ตัดเขาไหมคุณยังจะพูดกับเขาแบบ ไม่เหลือเยื่อใยไหมอะไรประมาณนี้นะ ถ้าเข้ามาน่ะถ้าคุณต้องการความชัดเจนเขาจะให้คุณได้ไหมอะไรประมาณนี้แต่บางคนเขาก็ให้คุณไม่ได้นะ บางคนยังให้ความชัดเจนกับคุณไม่ได้นะคุณอาจจะต้องรอเขาอาจจะรอเคลียร์พันธะก็ได้นะคะ แต่ถ้าเป็นคนโสดจริงๆอ่ะโอ้ คนคนนี้จริงจังมากคุณจะได้แต่งงานนะ คุณจะได้แต่งงานแบบจดทะเบียนเลยแหละนะ สำหรับใครบางคนเนาะ แต่ใครบางคนเนาะอยู่ในระหว่างการ รอการเคลียร์ปัญหากับคนเก่าๆก็ได้นะ เขายังเคลียร์ไม่ได้นะคะ แต่เขารู้สึกว่าเขาต้องการคุณมากๆเลยอะเนาะ คนคนนี้ต่างวัยกันมากๆเลยนะบางคนอะเนาะบางคนมีปัญหาที่จะต้องรับผิดชอบมีภาระที่จะต้องรับผิดชอบเยอะมากๆเลยอะเขาไม่ค่อยมีเวลานะ ไม่อยากให้คุณเขาไม่อยากให้คุณนิ่งอ่ะไม่อยากให้คุณหายไม่อยากให้คุณเงียบ ไม่อยากให้คุณไปจากเขาอ่ะนะอยากจะมีคุณไว้แบบเนี้ยอยากจะไปมาหาสู่อยากจะพูดคุยอ่ะนะ เนี่ย บางคนหน้าที่ต่างหน้าที่การงานต่างกันด้วยนะ บางคนต้องรักษาภาพลักษณ์บางคนต้องรักษาหน้าที่ทางองค์กรหน้าที่ทางสังคมอ่ะบางคนต่างกันที่งานต่างคนที่ไวมากๆเลยอ่ะเนาะ จนไม่สามารถที่จะแสดงออกได้นะบางคนรับราชการนะอยู่ในตำแหน่งที่สูงมากๆเลยอ่ะ นะอยู่ในตำแหน่งที่มันต้องเป็นผู้นำอ่ะหรือมันต้องเป็นแบบอย่างให้คนหลายๆคนอ่ะนะมันแสดงออกมาไม่ได้นะ บางคนเก่งมากๆเลยอ่ะนะ ทำงานอะไรที่มันต้องอยู่สายแบบ เรียกอะไรอ่ะ สายยุติธรรมสายอะไรที่มันต้องเป็นแบบอย่างสายราชการก็ได้นะบางคนอ่ะนะ แสดงว่าคนคนนี้ยังตัดกันไม่ขาดนะคุณของคุณสองคนอ่ะ เดี๋ยวก็งอนกันเดี๋ยวก็เลิกกันเดี๋ยวก็กลับมานะมันตอนนี้มันก็ยังอยู่ในใจอ่ะนะสำหรับใครบางคนอ่ะ มันรู้สึกอึดอัดนะมันรู้สึกอึดอัดในความสัมพันธ์นะมันยังเคลียร์กันไม่ได้นะมันต้องมีการพูดคุยกันมันต้องมีการเจอกันอ่ะเขาไม่อยากให้คุณบล็อกเขาเขาไม่อยากให้คุณแบบ ถอยห่างจากเขานะ อยากให้มีอะไรก็พูดกันตรงๆชัดเจนอะไรประมาณเนี้ยนะ อยากให้ดีกันอ่ะนะไม่อยากให้คุณกับเขาต้องตัดกันต้องจบกันอ่ะนะ อยากไปมาหาสู่แบบนี้ได้ไหม ยังคิดถึงคุณอ่ะยังรักคุณนะคนคนเนี้ย นะ เนี่ยคนคนนี้อาจจะมีหน้าที่การงานดีก็ได้นะคะหรืออยู่ในจุดที่คนรู้จักอ่ะใครๆก็รู้จักนะถ้าไม่ใช่ต่างชาตินะ อาจจะเป็นคนดังก็ได้นะคะใครๆก็รู้จักเขานะ คนคนเนี้ยเขาอาจจะอยู่ในจุดที่ดีมากๆเลยที่มีความสุขมากๆเลยอ่ะนะอาจจะมีเจ้าของแล้วก็ได้นะสำหรับใครบางคนอ่ะเนาะอาจจะมีคนเข้าหาเยอะนะ แต่คนคนนี้เขารู้สึกว่า สิ่งที่เขามีสิ่งที่เขาอยู่อ่ะ มันก็ไม่ได้มีความสุขอ่ะเขาคิดถึงแต่คุณอ่ะนะเนี่ย สี่ถ้วยนะเขารู้สึกว่า จุดที่เขาอยู่อ่ะมันก็ดีอยู่แล้วอ่ะนะแต่เขารู้สึกว่าเขายังมีความต้องการอ่ะแสดงว่าคนคนเนี้ย เขาต้องการคุณนะ เขาอาจจะมีความรักที่ดีอยู่แล้วก็ได้นะหรือคุณก็ได้นะสำหรับใครบางคนอ่ะ แต่ยังมันยังรู้สึกว่ามันยังคิดถึงอ่ะเนาะมันยังต้องการความรักอ่ะมันยังต้องการความเข้าใจให้มากกว่านี้นะ The Star ใครบางคนมีชื่อเสียงด้วยนะคะ อยู่ในจุดที่ดีมากๆเลยอ่ะเนาะอาจจะเปิดเผยมากไม่ได้นะอาจจะมีฐานะอาจจะมีความเป็นอยู่ที่ดีมากๆอาจจะเป็นคนต่างชาติด้วยก็ได้นะคะสำหรับใครบางคนเนาะ บางคนมีฐานะบางคนดูดีอ่ะนะ แสดงว่าเร็วๆนี้สำหรับใครบางคนจะได้อะไรใหม่ๆนะคะเนี่ยนะ ถ้าคุณไม่ได้มรดก คุณก็ได้แฟนที่ดูดีมากๆเลยอ่ะเนาะสำหรับใครบางคนจะได้อะไรใหม่ๆเร็วๆนี้นะ หรือความเป็นอยู่จะดีขึ้นมากๆเลยอ่ะนะดูดีมีชื่อเสียงมากๆเลยนะ คุณจะมีเรื่องให้แฮปปี้นะคุณจะมีเรื่องให้แบบ เรียกอะไรอ่ะมีความสุขมากๆเลยอ่ะ แสดงว่าคนคนนี้รู้สึกว่าเขายังมีความหวังอ่ะ เนาะยังมีความรู้สึกว่ายังมีโอกาสที่จะได้เจอคุณอ่ะนะมันตัดกันไม่ขาดนะ เดี๋ยวเรามาดูข้อความสิ เนี่ย เขาบอกว่าเขาอยากจะให้แบบ ทุกอย่าง มันดีขึ้นมันพัฒนาขึ้นอ่ะแสดงว่าเขาสิ่งที่เป็นอยู่มันเพิ่งเริ่มก็ได้มันคาราคาซังก็ได้เนาะ อยากจะให้คุณกับเขาอ่ะได้อยู่ด้วยกันได้มีแบบมีการพัฒนาขึ้นในความสัมพันธ์อ่ะนะคะ โอ้ this love scary โอ้เขารู้สึกว่าเขากลัวความรักในครั้งเนี้ยมันทำให้เขากลัว แสดงว่ามันมีใครบางคนเห็นไหมที่แม่หมอบอกอะอยู่ในจุดที่แบบดีมากๆเขาก็เลยไม่กล้าเปิดเผยนะ เนี่ยเขาบอกว่าคุณผิด เขาบอกว่าคุณผิด มันต้องมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งผิดต้องมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งขอโทษกัน I need time for me โอ้ เขาบอกว่าเขาต้องการเวลา หรือว่าเขาอยากให้คุณให้เวลาเขาก่อนได้ไหมอะไรประมาณนี้อย่าเพิ่งเร่งรัดเขาได้ไหมอะไรประมาณนี้นะหรือขอพื้นที่ส่วนตัวเขาบ้างได้ไหมขอเวลาส่วนตัวเขาบ้างได้ไหมอะไรประมาณนี้ โอ้ you are so beautiful เขาบอกว่าแบบคุณดูดีอ่ะคุณสวยขนาดนี้คุณหล่อขนาดเนี้ย แล้วเขาถามว่าทำไมคุณยังต้องการเขาอะไรประมาณนี้ทำไมแบบคุณอาจจะดูพร้อมอาจจะดูดี ทำไมยังต้องการเขาอะไรประมาณนี้เขามีคำถามมาถามคุณนะทำไมยังต้องการเขาอะไรประมาณนี้คุณก็ดูดีดูพร้อมดู เนี่ยเขาบอกว่าเขาต้องการเวลาอีกแล้วแสดงว่าคนคนนี้ มันต้องใช้เวลานะคะสำหรับใครบางคนอ่ะเขาอาจจะติดพันธะ อาจจะรอเคลียร์อะไรหลายๆอย่างนะคะ เนี่ยเขาบอกว่าคุณชอบเขาไหม เนี่ยแล้วมันเป็นแบบ maybe เขาบอกว่าบางทีเขาถามว่าคุณชอบเขาไหม บางทีอ่ะเขาบอกว่าถ้าเขาติดตามคุณหรือว่าเขา เรียกอะไรอ่ะเขามาหาคุณเขามีคุณอะไรประมาณเนี้ยนะ เขาอาจจะสูญเสียทุกอย่าง เขาไปเลยก็ได้นะสำหรับแสดงว่าคนคนนี้เขากลัวที่จะสูญเสียอะไรบางอย่างนะเขาอาจจะ มีครอบครัวหรือเขาอาจจะมีพันธะหรือเขาอาจจะมีอะไรที่มันต้องรอเคลียร์นะเขาก็เลยกลัว if follow you เนี่ยนะเขารู้สึกว่า ถ้าเขาตามคุณอ่ะ ถ้าเขามีคุณเขาอาจจะสูญเสีย ทุกสิ่งทุกอย่างไปก็ได้นะ แสดงว่าคนคนนี้บางคนเขา มีหน้าที่การงานดีอ่ะนะเขาก็เลยแบบต้องขอเวลาหน่อยได้ไหมอะไรประมาณเนี้ยนะ เขากลัวที่จะสูญเสียอะไรบางอย่างไปก็ได้นะ สูญเสียทุกอย่างเลยเขาบอกอย่างเงี้ย แสดงว่ามันต้องใช้เวลานะเขาก็เลยไม่กล้าในความสัมพันธ์นะอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ มันไม่เปิดเผยก็ได้นะคะ เดี๋ยวขออีกหนึ่งข้อความ โอ้ I want start to a family with you โอ้เขาอยาก จะสร้างครอบครัวกับคุณน่ะนะคนเนี้ย เขารู้สึกว่าเขาอยากจะสร้างครอบครัวกับคุณน่ะอยากจะมีคุณได้ไหม คนคนนี้ ค่ะสำหรับวันนี้แม่หมอก็ขอจบการอ่านไพ่แต่เพียงเท่านี้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ